ช่วงคลื่นใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วก็การพัฒนาของแพลตฟอร์มเดิมๆ ที่ปีหน้าเนี่ยได้รับข่าวมาแล้วครับว่าอัปเดตแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ Aesla เองก็จะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้มีการขยายในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามามากมาย ไม่ใช่แค่เฉพาะเครื่องมือเพียงอย่างเดียวแล้วนะฮะตอนนี้ก็ยังขยายไปสู่ยาฉีดนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยอย่าง Plinest นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวยาที่หลายๆคนรอคอยอยู่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดอีกครั้งของ Aesla ครับ
สำหรับงาน Aesla Award วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Aesla ด้วยที่ประสบผลสำเร็จในแต่ละปีนะคะ ก็จะมีลูกค้ามากมายขึ้นในทุกๆปีเลยสำหรับหมอตาลนะคะ ปีนี้ก็ได้รับรางวัลนะคะ Outstanding Performance for PicoSure นะคะ ก็สำหรับปีหนึ่งที่ใช้ตัว PicoSure มา จะได้รับผลตอบรับสำหรับคนไข้อะค่ะ ทุกคนคือยอมรับเลยว่าเห็นผลเรื่องฝ้าแบบชัดเจนมากๆ เลยเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐานแบบนี้ต่อไป ซึ่งพอเราได้รับผลตอบรับที่ดีอะค่ะ ก็จะทำให้เราอยากที่จะพัฒนาเครื่องมือในคลินิกอะมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ